น้องนากินอะไรคะ น้องนา น้องนากินแชมเปญเหรอ กินแชมเปญกับขนมเขามี welcome drink เขามี welcome drink
Oskar William ställer jag här framför mig för
มาเบิกพี่น้องเบิกข่อยพวกเจ้าเบิกคอนเสิร์ตอยู่นี่เข้ามาดูคอนเสิร์ตเป็นแบบไหน
så fina. Ja, jag ser så långt
ไปดูไปดูไปดู welcome drink เข้าไปคุณ อยู่ภาคเหนือ
Får väl duga då.
ทางเขาเขา โอ้ย นี่แหละพี่น้องอยู่เมืองนอก อยู่ภาคเหนือนี่จ้ะนี่อยู่ภาคเหนือสวีเดนไปเลยไปกิน น้องนุช เขามีแชมเปญ
Nej, det ser inte ut som det finns några
welcome drink
kiosker öppna här idag.
แชมเปญ กับแชมเปญแบบบ่แม่นราคาแพงดอก
Nej, det verkar väldigt igen.
เพราะเป็น welcome drink ธรรมดา
Om de säljer där nere kanske.
ปุ่น
Ja, vi får se hur det ser ut.
De kanske öppnar upp sen när de andra kommer.
ดูฝั่งนี้ดิ
Ja, men de kanske öppnar upp när de släpper in.
ข้างในข้างในสิมันบังหลักข้างในเข้าไปก็เข้าไป สิเป็นฮอ คุณดูน้องหนูนา น้องนาทานอะไรคะ
Han är på YouTube.
Oskar, var inte du törstig?
มากหลายคุณ
Du får ta sen då när vi
น้องนากิน welcome drink เหรอ กินแชมเปญเหรอ กินแชมเปญเป็นด้วยเหรอ <laughs> เก่งค่ะลูกเก่งเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ฟลอน <laughs> เขาเตะดักค่อย